สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนะครับกะสิมาพาชม อี พี พิเศษนะครับมื้อนี้ สิพามาชมร้านกาแฟโบราณนะครับ ร้านเล็กๆนะครับแต่ว่ารายได้ว้าวมากนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพามาชมมาหาข้อมูลนะครับว่ามื้อมื้อนึงนะครับเพิ่นขายได้กัน จากแก้วนะครับแก้วละยี่สิบห้าบาทนะครับมื้อนึงได้จากบาทนะครับแล้วต้นทุน นะครับต้นทุนต่อแก้วจากบาทกำไรต่อแก้วจากบาทเดี๋ยว มื้อนี้ผมสิ พามาหาข้อมูลเด้อครับอันนี้สิเป็นร้านน้องสาวนะครับพอดีมื้อนี้มา เป็นวันหยุดนะครับกสิมา ขายกาแฟนะครับให้น้องสาวมื้อนึงนะครับมื้อนี้พาครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับอ่าก่อนอื่นเดี๋ยว ลืมบอกพิกัดนะครับพี่น้องพิกัดตรงนี้ก็คือสิอยู่ แถวคลองตันนะครับนะครับอยู่ตรงข้าม นะครับโรงพยาบาล นี่อย่างนี้เพชรเวชบ่นะครับโรงพยาบาลเพชรเวชนะครับ ซึ่ง ทำเลก็ถือว่าโอเคนะครับผม ซึ่งข้างๆตรงนี้ก็สิเป็นโรงพยาบาลคลองตันครับนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเด้อครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปชมน้องกันครับผมนี่ครับร้านกาแฟนะครับร้านเล็กๆแต่รายได้ว้าวมากครับผม เอาเด้อพี่น้องบัดที่นี่เดี๋ยว สิพามาเบิ่งนะครับการเฮ็ดกาแฟคร่าวๆเด้อนี่พี่น้องนะครับอันนี้บรรยากาศ ในเบื้องก่อนครับนี่ของในร้านนะครับ นี่อันนี้แม่ค้าแม่ค้าเฉพาะกิจนะครับวันนี้ แม่ค้าเอา กาแฟหนึ่งแก้วครับผมกาแฟโบราณหนึ่งแก้วเฮ็ดให้แน่
โอเคจ้า
อ่าบอนพักขนาดนู่นนะแม่ค้านะครับมื้อนี้
จัดไป
มาเบิ่งเด้อพี่น้องอ่า นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นกาแฟที่ต้มไว้แล้วนะครับอันนี้เป็นกาแฟครับ โอเค นะครับ วัตถุดิบส่วนผสมก็ไม่มีหลายพี่น้องนี่ครับน้ำตาลนะครับหนึ่งช้อนนะครับ ครับข้างหน้า นะครับ นมข้นนะครับกะใส่นะครับตามความชอบความมักแต่ว่ากับมาตรฐานกับประมาณนั่นแหละครับแต่เครื่องแก้วน้อยเขาเนี่ยครับ ถ้วยตวงนะครับนี่ครับเป็นนมข้น ครับสูตรกาแฟโบราณครับพี่น้อง มื้อนี้สิลองชิมกาแฟโบราณหนึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ สิมาถามนะครับเดี๋ยวสิมาให้ข้อมูลนะครับว่า ต้นทุนนะครับ หนึ่งแก้ว นี่ต้นทุนประมาณจากบาทนะครับรวมทั้งน้ำแข็ง ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครับเป็นนมสดป่ะนะครับ
นมสดจ้ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นนมสดครับเป็นนมสดน้ำนะครับ ไปเบิ่งเด้อครับ โอ้นี่พี่น้อง น้ำแข็งหนึ่งแก้วเนี่ยครับ ยี่สิบห้าบาทเนี่ยครับ จะใส่นมน้ำหน่อยนึงครับ มากหลายใส่หลายนะครับ มากหน่อยใส่น้อย อ่านั่นแหละครับ หนึ่งแก้วเนี่ยแหละครับผมยี่สิบห้าบาทครับผมนะครับ เออ แม่ค้าครับมื้อนี้ มาเฝ้าร้านให้น้องสาวครับมื้อนี้ครับ ครับผม ป้าบัดที่นี่พี่น้องกินกาแฟเดี๋ยวผมสิ พาไปถามข้อมูลเด้อครับหาข้อมูลว่ามื้อนึงนี่ได้จากแก้วนะครับ กำไรต่อแก้วจากบาทนะครับอย่าไปเดี๋ยวผมพาไป หาข้อมูลต่อครับ มาแล้ว ได้ยินแต่เสียงมาเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ย หัวใส่กระดังแงงกระพูด ครับ บัดนี้พี่น้องกินกินกาแฟแล้วครับกะสิมา ถามแม่ค้าให้ครับว่า ลงทุนครั้งแรกนี่ ประมาณจักบาทนะครับแล้วก็ มื้อนึงขายได้จักแก้วนะครับ ได้แล้วแม่ค้าโอ้ผมแม่ค้าอยู่ไหนแม่ค้าเริ่มเริ่มทุนครั้งแรกนี่ประมาณจักบาทครับ
อยู่ที่ห้าหกพันจ้ะ
อ๋อประมาณห้าหกพันที่แรกเลยนะครับ อันนี้
ใช่
ครับอันนี้ก็คือ เริ่มแรกก็คือไปซื้อหม้อประมาณจักพันนะครับ
อยู่ที่พันสี่จ้ะพันสี่พันห้า
ประมาณพันสี่พันห้านะครับรวมพวกอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ลงทุนครั้งแรกก็ประมาณ
ห้าหกพันคือกันจ้ะ
ห้าห้าหกพันนะครับก็ได้ขายนะครับ แล้วต้นทุนต่อแก้วนี่นะครับขายยี่สิบห้าบาทนี่แก้วแก้วนี่ต้นทุนประมาณจักบาทครับ
อยู่ที่ประมาณประมาณสิบกว่าบาทในกำไรก็สิบบาทนี่จ้ะ
อ๋อเอาเอาตีง่ายๆพี่น้อง ต้นทุนก็ ประมาณสิบกว่าบาทสิบสามบาทแต่ว่าเขาตีแบบตัวเลขกลมๆแล้วนะบ่เกินสิบห้าบาทขายยี่สิบห้าบาทก็ตีซะว่าแก้วหนึงก็ได้กำไรอยู่สิบบาทนะครับ บัดที่นี่เคยขายได้สูงสุดนี่ จากแก้วครับต่อมื้อ
อยู่ที่แปดสิบแก้วอยู่จ้ะ
สูงสุดนี่คือแปดสิบแก้ว
ใช่
พี่น้องก็คูณเอาเด้อครับแปดสิบแก้วคูณยี่สิบห้าบาทมื้อหนึงแต่บาทอันนี้คือรายได้รวมนะครับบ่ทันได้หักต้นทุนนะครับ บัดนี้ย่างย่างบ่ได้เลยประมาณจักแก้วครับ
อยู่ที่ห้าสิบแก้วจ้ะ
ประมาณห้าสิบแก้วนะครับอันนี้ก็ ขายตั้งแต่จักโมงครับ
ตั้งแต่แปดโมงบ่ายสองก็เริ่มแล้วบางเที่ยน้ำแข็งเบิดก่อนกะกะปิดเลย
อ๋อครับก็คือน้ำแข็งลงหลายวะ
อยู่ที่กระสอบเพิ่มจ้ะสองกระสอบ
ครับก็คือแม่ค้าเพิ่นก็คือสิขายตามน้ำแข็งนะครับถ้าน้ำแข็งเบิดเร็วก็เซาขายนะครับมื้อหนึงลงอยู่ประมาณหนึ่งกระสอบกระสอบหนึงก็จักบาทก็
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทกระสอบขาวเนาะคุณถุยบ้านเขาเนาะนะครับประมาณนั้นขายมือละกระสอบเครื่องครับก็ เป็นแม่บ้านเนาะเลี้ยงลูกน้ำไปยามมื้อเช้าก็ไปส่งลูกแล้วกลับมาขายแปดโมงเช้านี่ก็เริ่มขาย บ่ายโมงบ่ายสองก็ เขาขายแล้วก็ไปรับลูกครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับแม่บ้านหรือ หลายๆคนที่อยากมีอาชีพเสริมหรือว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้ครับนะครับ แต่ว่าก็ลองหาข้อมูลเรื่องเด้อครับ อันนี้ผมก็แนะนำมาแนะนำให้นะครับ ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ